สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปที่ สี่ นะคะ วันนี้แพลจะมานำเสนอเรื่องของคำทักทายนะคะ เรามาดูกันเลย เห็นไหม คำแรกคือคำว่า โอไฮโอโกไซมัสนะคะ คือ good morning คำถัดมาคือคำว่า คอนนิจิวะ good afternoon สังเกตตัว n นะคะ ตัว n อันนี้ออกเสียงนอนหนูนะ คอนนิจิวะ คำที่สาม คอมบังวะ good evening นะคะ ตัวนี้เป็นตัว n เหมือนกัน แต่ว่าจะออกเสียงมอม้า มันมีกฎมาจากการผันตัวข้างหลัง ซึ่งเราไม่ต้องสนใจ เราจำไปเลยว่า คอนนิจิวะ คอมบังวะ และคำสุดท้ายคือคำว่า อาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตโกไซมัส นะคะ แปลว่า thank you หรือว่าขอบคุณ สิ่งสำคัญคือการพูดกับเพื่อนค่ะ คำที่หนึ่งคือคำว่า โอไฮโอโกไซมัส เนี่ย สามารถละให้เหลือคำว่า โอไฮโอ อย่างเดียวก็ได้ เป็นการทักทายตอนเช้านะคะ และคำว่า อาริกาโตโกไซมัส พูดกับเพื่อนก็พูดสั้นๆ อาริกาโต นะคะ วันนี้ฝากไว้ สี่ คำเท่านี้แล้วกันเนาะ โอไฮโอโกไซมัส คอนนิจิวะ คอมบังวะ และ อาริกาโตโกไซมัส นะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะสอนคำทักทายต่อไปแล้วกัน เพราะว่ามันยังมีอีกค่อนข้างเยอะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย